สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับรถรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งในรุ่นของเขาเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับขายได้ถึง 24 ล้านคันนะครับประมาณจะ 25 ล้านคันจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็สร้างมาแล้วหลายๆ generation นะครับรถรุ่นนี้นะเป็นรถที่สร้างชื่อเสียงนะครับ ให้กับตัวแบรนด์แม่ของเขาเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะการที่รถเล็กๆนะครับเป็นรถบ้านเนี่ยแต่ว่าดันเนี่ยไปชนะนะครับการแข่งขันแรลลี่สุดโหดนะครับแล้วก็เป็นรถที่เขาเรียกว่าคุณลุง Gordon มูเร่นะครับ บิดานะครับหรือคุณพ่อผู้สร้างรถสปอร์ตที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่าง McLaren F1 นะครับยังบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากแล้วก็ขับดีมากและตัวแกเองเนี่ยก็ยังมีเก็บไว้คันหนึ่งนะครับซึ่งก็จะรถรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราไปรู้จักกับ Ford Escort Mark 1 Mexico กันครับผม เริ่มต้นเนี่ยเรามาดูภายนอกก่อนเลยนะครับก็คือ Ford นะครับEscort Mark 1 เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับรถรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยผลิตออกมาทำตลาดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถ city car นะครับเป็นรถบ้านราคาย่อมเยานะครับเพื่อจะเจาะตลาดอังกฤษแล้วก็ตัว body เนี่ยก็ออกมามีทั้งคูเป้นะครับมีทั้ง4ประตูแล้วก็มีทั้งแวนนะครับแต่ว่าคูเป้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับจนมีคนเอารถ Ford Escort Mark 1 รุ่นนี้นะครับ ไปตกแต่งนะครับไปทำเป็นตัวแข่งแรลลี่นะครับแล้วก็ไปแข่งแรลลี่จากลอนดอนไป Mexico ระยะทางกว่า 16,000 ไมล์ 20,000 กว่ากิโลเลยนะครับประเด็นก็คือมันชนะครับเขาเรียกว่าสนามสุดท้ายเนี่ยจบในวันอาทิตย์พอวันจันทร์เนี่ยในโชว์รูมทุกโชว์รูมในเกาะอังกฤษเนี่ยคนเนี่ยแห่ไปซื้อรุ่นนี้ครับและพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนำไปแข่งนะครับทั้งในทางเรียบหรือว่าทางฝุ่นนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงมาตลอดนะเขาไม่ได้ฟลุกชนะแค่ครั้งเดียวนะครับตลอดยุค 60 และ 70 เนี่ยถ้าเกิดในสนามทั้งฝุ่นหรือแรลลี่เนี่ย Escort Mark 1 เนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าครองโพเดียมได้ตลอดเลยนะครับตัวสุดท้ายที่รับความนิยมมากสุดเนี่ยก็คือรุ่น Ford Escort Mark 1 Mexico ซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าทำออกมานะครับเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ กับการชัยชนะนะครับที่การแข่งขันแรลลี่อังกฤษกับ Mexico ครับสิ่งแรกที่อยากจะให้ดูเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตัวถังนะครับตัวถังเนี่ยแน่นอนนะครับรถที่อายุประมาณ 50-60 ปีเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสนิมนะครับแต่คันนี้ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมมากนะครับเพราะว่าเป็น ตัวถังหรือว่า panel ต่างๆของตัวรถเนี่ยมีผลิตใหม่นะครับแล้วก็ มีให้เลือกซื้อเนี่ยหลายๆสำนักเลยละกันนะครับทั้ง ที่ผลิตมาในเกาะอังกฤษเองหรือว่าฝั่งอเมริกาเองจะมีตั้งแต่เป็นเหล็กแต่เป็นอลูมิเนียมอย่างปัจจุบันนะครับก็คงหนีไม่พ้นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับซึ่งอันเนี้ยเลือกซื้อ ได้ตามงบประมาณหรือตามความชอบได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เน้นย้ำอยากจะให้ดูก่อนเนี่ย ก็คือเรื่องของ ตัว body นะครับคือความตรงของ body อย่างที่บอกครับรถรุ่นนี้สร้างชื่อเสียงมาจากการแข่งขันนะครับทั้งแรลลี่แล้วก็ทางเรียบเพราะฉะนั้นหลายๆเจ้าของนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะ ตกแต่งหรือว่านำรถคันนี้ไปแข่งขันเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็มีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นความตรงของตัวถังเนี่ยอันนี้สำคัญมากรถที่ขนาดเล็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวถังเนี่ยบิดเบี้ยวเนี่ยนะครับมันจะสร้างปัญหาในการบูรณะของเราหรือแม้แต่ลดทอนนะครับความสนุกในการขับนะครับอย่างคันนี้ทางเจ้าของเนี่ยก็นำมาตกแต่งนะครับเป็นสไตล์รถแข่งนะครับออกแนวรถดริฟต์เลยด้วยซ้ำนะครับคือ Ford Mark 1เนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นรถนอกกระแสมากๆนะครับและผมอยากจะบอกว่าหลายๆคันนะครับเจ้าของเนี่ยเป็นคนต่างชาตินะครับโดยเฉพาะคนอังกฤษนะครับที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยด้านหน้านะครับสังเกตตะแกรงครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยคนเขาบอกว่าตะแกรงหน้าเนี่ยเป็นสไตล์กระดูกหมาเพราะฉะนั้นในประเทศอังกฤษเนี่ยก็อาจจะมีศัพท์แสลงเรียกชื่อเล่นนะครับรถคันนี้ว่า Ford Doggy ซึ่งคันนี้แน่นอนครับ สิ่งที่ต่างไปเลยเนี่ยก็คือตัวโป่ง ตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นเรียบๆง่ายๆนะครับก็จะไม่มีโป่งแต่ว่าพอเป็นตัวแข่งโดยเฉพาะตัวที่แข่งแรลลี่ที่ชนะเนี่ยเขาจะใส่โป่งเข้ามาก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็จะดูน่ารักนะครับเป็นรถ city car แต่พอมีโป่งขึ้นมาเนี่ยก็ดูดุดันเลยครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากนะครับดีไซน์ที่เรียบง่ายมากก็สมเป็นยุคที่ออกแบบในยุค 60 และอย่าลืมนะครับว่ารถคันนี้ออกแบบมาเพื่อเป็นรถ city car รถบ้านนะครับราคาย่อมเยาเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบก็จะไม่ได้หวือหวาอะไรเหมือนพวกรถสปอร์ตนะครับและนี่ครับ Mexico อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าจุดสร้างตำนานของ Ford รุ่นนี้เลยครับในการแข่งขันชนะแรลลี่จากลอนดอนไป Mexico นะครับ ด้านข้างเนี่ยเรียบง่ายเลยครับแต่ผมคิดว่าสัดส่วนเนี่ยมันน่ารักมากครับมันพอดีพอเหมาะโดยเฉพาะถ้าเกิดมีโป่งขึ้นมาเนี่ยกับล้อแม็กสักชุดนะครับมีออฟนิดนึงแล้วก็โหลดลงมาให้มันพอดีเนี่ยอย่างคันนี้เนี่ยผมว่าสวยเลยครับจุดสนิมนะครับแน่นอนก็คือตามหลักของรถที่อายุอานามเท่านี้เลยนะครับก็คือตามชายล่างประตูตามขอบต่างๆหรือจุดไหนที่เสี่ยงต่อการ โดนน้ำหรือว่าน้ำไปขังนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่า อะไหล่ตัวถังแทบทุกอย่างเนี่ยมีผลิตแล้วก็ให้เลือกใช้นะครับ หลาย ๆ เจ้าของเก่าเนี่ยอย่างที่บอกครับผ่านมาก็อาจจะใช้เขานะครับเป็นรถแข่งนะครับ ก็อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ชัสซีสำคัญมากครับต้องดูให้ตรง วิธีสังเกตง่ายๆเบื้องต้นก็คือ ต้องดูตามขอบช่องว่างระหว่างประตูฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังเนี่ยควรจะเท่าๆกันนะครับ ไม่ควรจะมีส่วนไหนที่แบบเราเห็นแล้วอยู่ดีมันปึ้งใหญ่ออกมา หรือว่าแคบจนชิดจนผิดปกตินะครับ ถ้าเกิดตัวถังนะครับหรือว่าแชสซีเนี่ยเขาเบี้ยวฝากระโปรงเนี่ยเวลาปิดเนี่ยมันจะปิดไม่ได้นะครับ หรือว่าปิดเนี่ยมันจะไปติดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จะมีการขูดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งนะครับที่เราให้ดูเร็วๆ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้แนะนำสมมติมองหารถรุ่นนี้จริงๆ ลองจ้างนะครับผู้เชี่ยวชาญมาดูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรารู้จักนะครับช่างเรียกว่าช่าง body ช่างตัวถังช่างสีอะไรแบบนี้ก็ให้เขามาช่วยดูหรือไม่ก็อาจจะมีหลายบริษัทนะครับที่เราจ้างให้เขามาช่วยดูรถให้นะครับเวลาเราซื้อรถมือสองก็ลองใช้บริการดูได้ครับ แต่ก็เพียงแต่เน้นย้ำว่าขอดู body ให้ตรงและไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรหนักๆมานะครับ อันนี้สำคัญมากครับ ไฟท้ายก็เรียบง่ายครับ ด้านหลังนี่บอกเลยว่าเรียบง่ายครับอย่าลืมนะครับ อะไรที่มันเรียบๆง่ายๆ สวยแบบ พื้นๆนะครับ หรือว่าสวยแบบบ้านๆเนี่ยไอ้พวกนี้อยู่ได้นานยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็ยังดูไม่เชยนะครับ ถึงจะไม่ได้ดูใหม่แต่ดูไม่เชยนะชอบครับ ไฟท้ายก็มีให้เลือกหลายแบบเลยครับ จะเป็นแบบธรรมดาเป็นหลอดไส้นะครับ จนถึงแบบรุ่นใหม่ๆที่เป็น LED อันนี้ก็แล้วแต่การความชอบนะครับ หรือว่าสไตล์การตกแต่งที่เราอยากได้เลยครับ อย่างที่บอกครับ ภายในคันนี้หรือว่าภายในรถรุ่นนี้เนี่ยสไตล์ใครสไตล์มันเลยครับ อยากจะตกแต่งแบบไหน อยากจะทำแบบไหนเนี่ยแล้วแต่เลยครับ เพราะว่าภายในเนี่ย standard จากโรงงานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมนะครับว่าเป็นรถที่เขาเรียกเป็นรถจ่ายกับข้าวครับเป็นรถ city car เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเนี่ยก็เต็มไปด้วยพลาสติกราคาถูกนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเบาะหนังเทียม ซึ่งพอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยของพวกนี้ไม่กี่ปีก็ชำรุดนะครับ เพราะฉะนั้นพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยสไตล์ใครสไตล์มันเลยครับ อยากจะตกแต่งแบบไหน อยากจะเก็บแบบเดิมๆเรียบๆสวยๆ หรืออยากจะตกแต่งให้มันดูซิ่ง เป็นแบบสไตล์รถแข่งทางเรียบ หรือรถแข่งแรลลี่แต่อย่างคันนี้นะครับออกแนวรถ drift ครับ ภายในที่ก็บอกเลยว่ามีเกจวัดอุณหภูมิต่างๆนะครับสวิตช์ต่างๆ มากมายเลยนะครับเนี่ยสตาร์ทก็ต้องเปิด พอคันนี้เป็นรถ drift เนี่ย ผมคิดว่ามันก็เท่ดีนะเท่ไปอีกแบบเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าสไตล์ใครสไตล์มัน ภายในไม่มีอะไรเลยครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราจะเก็บเดิมๆก็เก็บเดิมๆนะครับภายในเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิด สำหรับฝรั่งตัวใหญ่ๆ แต่บอกเลยว่าสำหรับคนไทยหรือคนเอเชียอย่างเราเนี่ย เขาเรียกว่าเกินพอนะครับคันนี้ก็ถอดเบาะหลังออกเพื่อให้มีพื้นที่ข้างหน้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถจะเลื่อนเบาะหน้าเนี่ยไปข้างหลังได้มากขึ้นนะครับจริงๆเรียบง่ายครับภายในกรนี้บอกเลยว่าสนุกมากครับ มีของเล่นเนี่ยมาดูดเงินพวกเราเนี่ยเรียกว่าโอ้โหมากมายครับ สามารถตกแต่งตามสไตล์ได้เลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ผมขอไล่เร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ตอนที่เขาเปิดตัว Escort Mark 1 ก็จะไล่มาตั้งแต่มีเครื่องยนต์ 900 cc นะครับ แล้วก็มาเป็น 1,100 cc นะครับ แล้วก็เป็น 1,300 cc นะครับ ทั้ง 3 เครื่องนี้จะเป็นเครื่องแคมเดี่ยว แล้วก็ใช้คาบิวแรงม้านี่เราไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับไม่ถึง100อยู่แล้ว แต่เครื่องตัวที่น่าสนใจเนี่ยมาเป็นเครื่องยุคกลางๆว่าเป็นเครื่อง 1,600 cc เครื่อง 1,600 cc เนี่ยจะผลิตด้วยกันนะครับมาจาก 2 บริษัท บริษัทแรกก็คือเป็น Lotus Ford ร่วมมือกับทาง Lotus เนี่ยผลิตเครื่อง 1,600 cc นะครับเป็น Double Overhead Camshaft นะครับหรือว่าแคมคู่ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Cosworth นะครับทำเครื่องให้นะครับเป็น 1,600 cc เหมือนกัน 2 เครื่องนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเก็บรุ่นนี้นะครับโดยใช้เครื่องเดิมเนี่ยผมแนะนำให้มองหาเครื่อง 2 รุ่นนี้เอามาทำนะครับแล้วก็ใส่ไว้ ซึ่งเครื่อง 2 รุ่นนี้ ก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับแรงม้าอยู่ประมาณ 116 ถึง 120 แรงม้านะครับแต่ว่าเครื่องของ Lotus เนี่ย torque จะดีกว่า ส่วนเครื่อง Cosworth เนี่ยจะได้รอบสูงกว่า ก็อันนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเจอนะครับไม่ว่าเครื่องไหนเครื่องหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าควรค่าแก่การเก็บนะครับส่วนเครื่องสุดท้ายเนี่ยในรุ่น Mexico เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องจากตัว Pinto ที่ Ford ผลิต ก็อันนี้ก็จะได้ทั้งแรงม้าและ torque ที่เยอะขึ้นนะครับเพราะ CC เพิ่มมากขึ้น ส่วนในบ้านเราเนี่ยคงหนีไม่พ้นนะเครื่องญี่ปุ่นนะครับเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยอย่างคันนี้นะครับก็ลงเครื่องSR 20 Det หรือว่าเครื่อง SR 20 Turbo นะครับแล้วก็สามารถลงได้ทั้งเครื่อง 4 สูบนะครับในญี่ปุ่นแทบทุกรุ่นแต่ที่นิยมเนี่ยก็คือจะเป็นตัว SR แต่ว่าเครื่องที่นิยมนะเป็นสูตรสำเร็จนะครับของรถรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดเราจะมาสลับเปลี่ยนเป็นเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเครื่องของ Mazda MX-5 และที่ดีมากๆนะครับหรือว่าเป็นสูตรสำเร็จเลยเนี่ยก็คือตัวเกียร์ของ Mazda นะครับ Mazda เนี่ยถือว่าเป็นรถสปอร์ตนะครับที่รับความนิยมมากๆนะแล้วก็เป็นรถสปอร์ตที่ขับดีมากๆนะครับใครที่ได้ลองเนี่ยก็หลงไหล แล้วเกียร์ธรรมดาของ Mazda เนี่ยถือว่าเป็นเกียร์ที่เขาเรียกว่า ดีมากๆ การเข้าเกียร์จังหวะความยาวนะครับช่วงในการเข้าเนี่ยถือว่าเนียนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรสำเร็จก็คือเครื่อง Mazda และเกียร์ Mazda มาลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้เครื่องของตัว Ford เองนะครับ Original จริงๆเนี่ยก็ยังสามารถเอาเกียร์ 6 speed หรือ 5 speed ของ Mazda มาประกบใส่ได้หน้าแปลนเนี่ยแปลงกันไม่เยอะนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จเลยครับส่วนทางเลือกนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยที่เหมือนมีงบประมาณค่อนข้างเยอะแล้วต้องการความแรงแล้วก็ความเดิมนะครับที่แบบเปิดเครื่องมาหรือว่าขับไปไหนเนี่ยไม่อายใครก็จะมีเครื่องนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยผลิตขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมิลลิงตันจากสำนักนะครับ MST หรือแม้แต่เครื่องที่ผลิตมาจากสำนัก Cosworth เองก็ตามนะครับแต่ว่า2เครื่องนี้ราคาค่าตัวดุดันอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเอาเข้ามาบ้านเราเนี่ยผมว่ามีล้านกว่าบาทนะครับความแรงเนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถจะแรงกันไปได้นะครับถึงประมาณหลัก300หรือ400แรงม้าเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่ทำให้ Ford รุ่นนี้ชนะแรลลี่นะครับชนะในการแข่งขันต่างๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่เวลา ถึงปัจจุบันนะครับที่ได้ขับเนี่ยคนก็ยังชอบเนี่ยก็คือรุ่นนี้เป็นรถรุ่นแรกนะครับที่ใช้พวงมาลัยแบบ rack and pinion คือมันจะเป็นระบบเหมือนกับเฟืองกับเฟืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรามีการบังคับพวงมาลัยไม่ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเนี่ยครับการตอบสนองเนี่ยมันจะเป๊ะมากนะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีทักษะนิดนึงนะครับหรือคนที่ฝึกฝนกับรถคันนี้จนคุ้นชินเนี่ยจะทำการสไลด์นะครับได้ดีแล้วก็เนียนมากๆนะครับและด้วยตัวรถช่วงที่สั้นนะครับทำให้สามารถเข้าโค้งนะครับได้เร็วกว่ารถอื่นๆในยุคนั้นนะครับแล้วก็ control การควบคุมเนี่ยได้แม่นยำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งทำให้รถรุ่นนี้ได้ความนิยมมากๆนะครับ
And if you saw my love, you love her too.
ช่วงล่างนะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นโช้คกับแหนบนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็คือแหนบเนี่ยมันจะเป็นเหล็กคานเหล็กนะครับที่ไว้รองรับน้ำหนักเรียกว่าถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านเราก็คือเป็นโช้คอัพ เป็นช่วงล่างข้างหลังเนี่ยเหมือนกับรถกระบะเลยนะครับ ข้อดีของช่วงล่างแบบนี้คือ 1 ราคาถูกนะครับผลิตง่ายนะครับทนมากๆนะครับแต่ข้อเสียคือซุปเปอร์กระด้างแล้วก็เวลาขับไปเนี่ยเจอน้ำเจออะไรเนี่ยเอะอะเนี่ยตูดจะปัดตลอดเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมีช่วงล่างพิเศษนะครับหรือว่าช่วงล่าง ที่ทำผลิตขึ้นมาใหม่นะครับมากมายหลายยี่ห้อเพื่อให้เรามาอัปเกรดได้นะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าพอเครื่องเนี่ยแรงขึ้นช่วงล่างเบรกและทุกอย่างเนี่ยก็ควรจะเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ
I love her. She gives
การขับขี่นะครับคันนี้ก็ถือว่าตกแต่งแบบดริฟต์นะครับมันก็จะมีความเป็นแบบรถแข่งนิดนึงนะครับอาจจะทำให้ นั่งไม่ค่อยสบายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว standard ของเขานะครับก็ถือว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าเหมาะสมกับการใช้งานแล้วกันนะครับจริงรถที่อายุประมาณ60 ปีอย่างนี้แล้วนะครับเราก็แล้วแต่ว่า เจ้าของคนปัจจุบันอยากจะตกแต่งหรืออยากจะทำแบบไหนนะครับ อย่างคันนี้ถึงจะเป็นตกแต่งสไตล์รถแข่งก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับ ขับสนุกครับ ช่วงล่างก็อย่างที่บอกครับถ้าเป็นช่วงล่าง standard เนี่ยก็จะเป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นแหนบนะครับเป็นคานแข็งกับแหนบก็ทำให้กระด้างมากๆเลยนะครับแต่ว่าคันนี้ก็เปลี่ยนแล้ว อัปเกรดโช้คอัพทุกอย่างเนี่ยก็ทำให้ ความนุ่มนวลเนี่ยมากขึ้นนะครับตอบโจทย์กับการแข่งขันนะครับจริงๆแล้วเป็นรถที่ขับสนุกครับผมบอกเลยแล้วก็หลายๆครั้งนะครับหลายๆคันเนี่ยเจ้าของเนี่ย เอาเครื่อง Mazda คือเป็น Miata นะครับหรือว่า MX-5 เนี่ย พอใส่กับเกียร์ Mazda เนี่ย จะขับสนุกขึ้นไปอีกนะครับเพราะ มันเล็กๆอะครับมันก็คือเป็นรถยุค 60 70
Me everything.
Tenderly, kiss my
ก็เป็นยังไงบ้างครับกับ Ford Escort Mark 1 Mexico นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นรถนอกกระแสเลยนะครับในบ้านเราเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าหลายๆคันสภาพไม่แย่อย่างที่คิดนะครับในบ้านเรา ปัจจุบันก็แลกเปลี่ยนกันอยู่ประมาณราคาหลัก เกือบเกือบล้านนะครับจนถึงล้านปลายๆนะครับแล้วแต่การตกแต่งแล้วแต่สภาพนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ถ้าเป็นสายปั้นจะถูกใจมาก แค่ได้ body ที่ดีเนี่ยเป็นสารตั้งต้นเนี่ยเราสามารถจะเลือกนะครับตกแต่งแล้วก็ทำออกมาให้เป็นสไตล์ของเราได้ แล้วก็มีของเล่นเยอะมากๆนะครับมีเงินทุนที่ถึงนะครับ มีเวลาที่พอแล้วไปเจอช่างที่รู้ใจเนี่ยทำออกมาเนี่ยสามารถแรงเขาเรียกว่าขับกวดแบบพวกรถซิ่ง 90 jdm หรือว่าพวกรถซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ฝากไว้นะครับกับ Ford Escort Mark 1 นะครับ อีกหนึ่งรถนอกกระแสในบ้านเรา ที่ถ้าสมมติว่าถ้าใครแบบไปเจอหรือว่าญาติผู้ใหญ่มีไว้เนี่ยก็อย่าไปทิ้งเขาเอามาทำนะครับ บอกเลยว่ามีราคานะครับแล้วเป็นรถที่ขับสนุกมาก วันนี้ก็เช่นเคยครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับ หรือข้อมูลอะไรที่ตกหล่นไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ และถ้าเกิดใครอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะแชร์กันครับ ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ถือว่าเรามาแชร์กันครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ